ก็วันนี้ทางเมืองเศรษฐกิจพอเพียงโดยผู้การคัมภีร์นะครับ ก็ เราได้มาทำการมอบ หน้ากากอนามัย ให้กับสำนักงานเขตบางบอนในวันนี้ครับ ก็มีท่านผอ.สำนักงานเขตบางบอนแล้วก็ท่านผู้ช่วยก็มา รับมอบหน้ากากครับ เขตบางบอนเป็นเขตใหญ่แล้วก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ในระดับท็อป สิบ มาโดยตลอด แล้วก็มีการ วิ่งผ่านของมีคล้ายๆว่ามี แรงงานต่างด้าวอยู่เยอะ มีการวิ่งผ่านไปผ่านมา เราเห็นตรงนี้แล้วก็มีผู้ตายอยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าคนที่ผ่านมา เรามองเห็นตรงนี้ก็เลยรีบเอาหน้ากากอนามัยมามอบ เพราะว่าจะได้เป็นการช่วย บรรเทา ทุกข์อะไรของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยได้บ้าง ครับก็ยังไงการฉีดวัคซีนก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดอยู่แล้วใครมีโอกาสฉีดก็ฉีด แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาไปไหนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย แล้วก็ล้างมืออยู่ตลอดเวลา ที่ไหนที่เป็นที่ ไม่ใช่ที่โล่งแจ้งถ้าไม่มีความจำเป็นก็ยังไม่ต้องน่าจะไป ก็แค่นี้ผมว่าน่าน่าจะพอได้อยู่แล้ว น่าจะป้องกันได้อยู่แล้วเราใครฉีดวัคซีน แล้วก็ฝากไว้นิดนึงฮะอย่าลืมพวก สมุนไพรไทย พวกฟ้าทะลายโจรกระชายขาวอะไรพวกนี้ก็มีผลรองรับอยู่แล้วว่าสามารถช่วยบรรเทาได้ก็สามารถใช้ควบคู่กันไปได้ ครับ
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณทางบริษัทเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้ได้ ส่งมอบหน้ากากอนามัยให้กับคนในพื้นที่เขตบางบอนนะคะในส่วนของการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เขตก็พิจารณาเจ้าหน้าที่ที่ทำงานภาคสนามนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะฝ่ายโยธาฝ่ายเทศกิจนะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานภาคสนามซึ่งมีความเสี่ยงในเรื่องของการจะติดโรคนะคะก็ อยากจะบอกว่าบริษัทให้มาก็ขอขอบคุณแล้วก็หน้ากากนี้ก็จะถึงมือกับเจ้าหน้าที่หรือประชาชนเพื่อให้เขาได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
รัก สุดหัวใจ รัก ไม่มีวันรู้